ในน้ำมี
ปลา
ในนามี
ข้าว
ส่วนสมุทรสาครมี
อาหารทะเล อร่อย
โดยเฉพาะที่นี่
ร้านเจ๋งครัวชายทะเล
มาทานแล้ว
ไม่ผิดหวังอ่า ถ้าถ้าผิดหวังก็ไม่ใช่ร้านนี้ใช่ไหมครับ <laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าเคยได้พาทุกท่านนะครับ ไปร่วมกิจกรรมกับพี่น้องทั่วไทยมาหมดแล้ว แต่เรื่องอาหารการกินนี่ น้อยน้อยนะครับที่จะพาพี่น้องไปรับประทานอาหารตามพื้นภาคต่างๆก็เลยคิดว่าจากนี้ต่อไป เราน่าจะมีการเข้าครัว คำรณเข้าครัวพาไปชิมพาไปกินของดีๆของอร่อยๆ ทั่วประเทศไทยซึ่งมีอยู่มากเหลือเกิน แล้ววันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่ร้านเลยนะฮะ
ร้านเจ๋งโภชทะเลค่ะ
อ่าร้านเจ๋งครัวชายทะเลอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ค่ะจังหวัดสมุทรสาครค่ะใกล้ๆกรุงเทพเลยค่ะ
อืม อ่าพูดถึงพันท้ายนรสิงห์แล้วเรื่องนี้ก็มีประวัติมีตำนานนะครับเป็นบุคคลที่ เรายกย่องนะครับนับถือน้ำใจทำผิดแล้วยอมรับผิด แต่ว่า วันนี้อาหารหลากหลายนะครับคนที่ชอบอาหารทะเลคนที่ชอบสมุนไพรนี่พลาดไม่ได้สำหรับร้านนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> แนะนำมาเลยครับว่าอะไรบ้างเริ่มจากทางนู้นนะ
ขอโทษค่ะจานแรกนะคะก็จะเป็นเอ่อตรงนี้จะเป็นเมี่ยงหอยแครงค่ะ
อืม เมี่ยงหอยแครงครับ
ใช่ก็จะเป็นวัตถุดิบค่ะที่ใช้แบบเป็นหอยแครงสดเลยเราเลี้ยงเองจากบ่อเราเองค่ะ
อืม อืม โอ้ครับครับ
จะเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะไม่ไม่มีสารอันตรายใดๆเลยแล้วก็กินคู่กับผักแล้วก็น้ำจิ้มเมี่ยงอร่อยค่ะ
นั่น นี่ โอ้
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยำใบชะครามค่ะ
อ่า ยำใบชะคราม
ตัวชะครามก็จะเป็นผักที่เรียกได้ว่าเป็นผักท้องถิ่นของจังหวัดเราค่ะ
อืม นี่ นี่นะชะครามนะครับ
ใช่อันนี้จะเป็นแบบชะครามแบบที่เด็ดมาแบบสดๆเลย
อ่า
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบที่ลวกแล้วค่ะ
อ่า ต่อรอต้มแล้วลวกแล้วอ่าอ่าได้ครับ
ใช่ลวกแล้ว เอามาทำเป็นยำก็จะ
อ่ายำ
อร่อยค่ะลวกแล้วก็จะแบบมีประโยชน์ด้วย
ครับ อือฮึ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวปลากระพงทอดราดสมุนไพรค่ะ ตัวสมุนไพรเราใช้เป็นขิงกับกระชายทอดกรอบค่ะ
อืมอืมอืม นี่
จะให้เรื่องเกี่ยวกับพวกระบายเลือดลมอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับ อืม อืมอืม
แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนค่ะ
นั่น
อันนี้คนชอบทานแบบรสจัดๆต้องชอบจานนี้แน่นอนค่ะ
ครับ อืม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 
แล้วก็อันนี้เป็นปูม้านึ่งค่ะ เป็นปูม้าสดนะคะ
โอ้ อืม
แล้วก็อันนี้เป็นหอยแมลงภู่อบค่ะ
อ่าอ่า
จะมีพวกเครื่องสมุนไพร แล้วก็จานนี้จะเป็นแกงคั่วค่ะ
ครับ
เนื้อปูใส่ใบชะครามเหมือนกันค่ะ
อืม ครับขอดูสีสีสีหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ ใช้แรงมาก
นี่ อันนี้จะเป็นหอยเคหอยแมงภู่วันนี้
นะ สีส้ม อ่าสีส้มนี่ พรรคประชาชนสิ
<laughs>
<laughs> สีแดงพรรครัฐบาล <laughs> เออไม่เกี่ยวกันนะครับ นี่ ข้าวเนาะ ข้าวสวยธรรมดานี่แหละ
ใช่
ร้านเราได้รับความนิยมนะครับจากพี่น้องที่มา ท่องเที่ยวมากินไหมฮะมากน้อยแค่
ใช่ค่ะมาค่อนข้างประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นลูกค้าลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมแบบหมุนเวียนกันกลับมาเรื่อยๆเพราะว่าเราจะใส่ใจทุกจานที่แบบนำเสนอออกมา
อืม อ่าอ่า ครับ
ให้แบบว่าลูกค้าประทับใจแล้วก็แบบมีความสุขทุกครั้งที่แบบมาทานแล้วก็
อืม
จะมีแบบบริการพาไปล่องเรือชมธรรมชาติชมวิถีชีวิตชาวประมงด้วยค่ะเป็นอีกอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เอ่อลูกค้าแบบว่าสนใจอยากจะมาเที่ยวของที่ร้านเราค่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ่า ร่องจากร้านนี่ออกไป
ใช่ค่ะไปถ้ามองออกไปด้านหน้าค่ะจะเห็นเป็นศาลากลางทะเลที่เป็นแบบจุดเป็น
ชายฝั่งนะเนาะ อ่าอ่า
unseen ของสมุทรสาครเลยก็ว่าได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ในบางช่วงอะค่ะบางฤดูออกไปตรงนั้นก็อาจจะได้เจอกับปลาโลมาค่ะหรือว่าโลมาอิราวดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ
เป็นการชมแบ้บตามธรรมชาตินะคะ
ครับ
จะไม่ได้เจอทุกรอบมีแบบเจอบ้างไม่เจอบ้างหลักๆก็เป็นการชมวิวชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า กินไปเที่ยวไปนะ
ใช่
อ่าสมุทรสาครสมุทรสาครเรามีพร้อมแน่ นะครับเห็นเขาบอกว่าลุงน้องบอกว่าเนี่ย เอ่อช่วงหน้าเทศกาลนี่เต็มทุกโต๊ะ
ใช่ค่ะใช่ถ้าช่วงเทศกาลลูกค้าจะค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ
อื ม เนาะ
ใช่
อ่านั่นคือเขาติดใจอะไรอ่ะ ฝม
อาจจะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้
อืม
เป็นวัตถุดิบสดแล้วก็ส่วนใหญ่อะค่ะด้วยความที่แหล่งทำเลของเราอะค่ะมันเป็นอ่าจะทำเป็น
อ่าอ่า
อ่าชาวประมงเป็นประมงพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
วัตถุดิบที่เราได้มาก็จะเป็นแบบว่าของสดๆแบบว่าอุดหนุนจาก
ครับ อ่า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 
ชุมชน แล้วก็จะเป็นที่เราหาเองอย่างปูเนี่ยค่ะเราก็หาเองเป็นปูทะเลแต่ตามธรรมชาติเลยไม่ใช่แบบพวกปูเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะเนื้อเนื้อแน่นสดแน่นอน
อืมอืม อ่า ครับ แล้วก็อาหารทะเลที่เนี่ยกินแล้วไม่บาป เพราะว่าแต่ละตัวที่มันเสียชีวิตไปไม่เคยร้องขอเลยนะ <laughs> อย่าฆ่าผม <laughs> มันไม่มีปลาเปื่อยไม่ร้อง <laughs> หอยไม่ร้องไม่บาปครับ <laughs> เห็นลิบๆอยู่นู่นนะครับนั่นคือก้นอ่าวไทย เป็นก้นอ่าวไทยของจังหวัดสมุทรสาครนะครับเราก็มีด้วยกันสามสมุทร แล้วก็น้ำนี่คือน้ำทะเล แต่สีมันดำ แต่น้ำทะเลสีดำนี่ก็มีประโยชน์ดีนะครับเพราะว่ามันที่เป็นที่เจริญเติบโตของ เหล่าแพลงก์ตอนแล้วก็ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ทะเล ก็มีพวก ไม้โกงกางไม้แสมขึ้นริม แล้วก็ถ้าลึกเข้าไปนี้ก็เหมือนเป็นคลองเข้าไปนะครับเป็นหมู่บ้านประมงซึ่งพี่น้องก็ออกไปจับปูจับปลา หาอาหารทะเลจากนู้นแล้วพอเช้ามืดนะสายๆก็นำอาหารเหล่านั้นเข้ามาขายให้กับ ร้านค้าเหล่านี้ซึ่งอยู่สองฝั่งคลอง และเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่เขาจับเอามาขายให้เรา แต่วันนี้เราเข้ามาที่ร้านอะไรนะครับ
ร้านเจ๋งครัวชายทะเลค่ะ
ร้านเจ๋งครัวชายทะเลก็ร้านนี้เขาก็มีชื่อ ก็เลยได้ชิมไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็
ติดใจ
อืมก็เลยกลับมานะครับ วันนี้ก็กลับมาซ้ำซ้ำรอยเดิม
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญเชิญนะครับพี่น้องที่ชมแล้วก็ลองตามรอยมาดูแต่เชื่อว่าหลายท่านนะครับ มาล่วงหน้าเราไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาแล้วมาอีกก็มีค่ะ
อืมเอ่อสัตว์เหล่านี้นะครับ ท่านกินไปเถอะ ไม่บาป
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
มันไม่มีตัวไหนร้องเลย ก่อนจะถูกประหาร หอยก็ไม่ร้อง เออ
ปูก็ไม่ร้อง
อืม
กุ้งก็ไม่ร้องค่ะ
ปลาเปลือไม่ร้องหมด เพราะนั้นกินไปนะครับ ไม่บาป ถ้าสัตว์ชนิดใดก่อนตายมันร้องดังก็อย่าไปกิน <laughs> แต่มนุษย์ไม่เชื่อหรอก ยิ่งร้องดังยิ่งกินใหญ่ ก็ที่นี่เขาใช้สมุนไพรในการปรุงอาหารเกือบทั้งนั้น สมุนไพรที่ว่านี่คืออะไรฮะ ที่เขาใช้เป็นตัวนำ
ใบชะครามค่ะ
ใบชะครามนะครับ อันนี้เป็นชะครามดิบ
อันนี้
อันนี้เป็นชะครามที่เขา
ลวกแล้ว
อ่าคล้ายๆกึ่งต้มมาแล้วล่ะสีก็จะสด
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ในอาหารเหล่านี้นะครับนี่แกงคั่ว
นี่ค่ะ แกงคั่วใบชะครามใส่เนื้อปูค่ะเนื้อปูม้านี่
อืม แล้วก็บอกว่าชะครามนี่ก็เป็นสมุนไพรที่มีไอโอดีนสูง เพราะมันอยู่กับริมทะเล แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน ยำ
ยำใบชะครามใส่กุ้งค่ะ
อ่า แล้วนี้ก็เป็นอะไรครับ กุ้งผัดพริกขี้หนูสวน อ่า นี่ก็เป็นรสชาติเผ็ดหน่อยก็เอาไว้ตัดกับเวลาเราเลี่ยนจากอาหารทะเลนะครับ แล้วนู่นก็
หอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่อบ
อืม สีแสดนะครับ
อืมตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นสีของพรรคฝ่ายค้าน เอ่อ ถ้า ถ้าเกิดมานี่เป็นการเมืองก็ท่านอยากกินนะฮะ <laughs> ให้เลือกกินสีแดง บางคนไม่ชอบสีแดงก็ไปกินสีแสด เออ แล้วก็ไอ้ถ้วยนี่ก็เป็น เอ่อ เหมือนอีกพรรคหนึ่งนะครับ ร่วมรัฐบาล แล้วขัดแย้งกัน <laughs> อันนี้เป็นกับข้าวการเมืองแล้วเดี๋ยวกินไม่อร่อย ก็อย่าไปนึกนะครับ กินไปเลย เนาะ แล้ววันนี้เราจะลองกิน อืม อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่า ไข่เทวดา คือเทวดาประทานมาไง
ใช่ค่ะ
แต่สีสดมาก ไข่เป็ดธรรมดาเนี่ยครับ นี่ นี่ เดี๋ยวจะทำให้เห็นใบชะครามหน่อย
อืม
เห็นไหมครับ เราใส่มา นี่
น่าทานมากเลยค่ะ
อ่า สุดยอดจริงๆ คนที่ชอบสมุนไพรมาได้เลย อันนี้ก็ปลากระพง
ปลากพงทอดสมุนไพร
ที่อ่า เมื่อกี้เจ้าของร้านเขาก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นอะไรนะ ขิง ขิงข่า
ขิงข่าทอดอืม
ผสมอยู่ในนี้ นะครับ พอกินกินพอเป็นพิธีเอาลองแกะปูดิครับ อืมได้โอ้โหปูปูไข่ ปูไข่แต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 ่ช่างเถอะคนงาม
เนื้อแน่นๆเลยค่ะ
ปูไข่ไก่หลง นี่ สวยมากนะครับ อืมอันนี้เป็นเส้นอะไรอ๋อปูเหมือนกันอืมอืมอืม
ปู ปูใบชะครามปูม้า
ส่วนใครที่ชอบหอยแครงก็จะมีเมี่ยงหอยแครง
นี่ค่ะเมี่ยงเมี่ยงหอยแครง
นะครับ เนี่ย กินไหมครับ อ่ะลองกินไหม
กินเลยค่ะหนูกินไม่ได้ค่ะ
อ้าว
<laughs>
แพ้อาหารทะเล นั่งดูแล้วกัน
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยครับ ปูเลยนะปูม้า
ปูมาค่ะ อันนี้ปูมาสด
จะร้อง ทำเข่า ทำเข่าเกี่ยวกับ อาหารนี่ก็ดีฮะ อร่อย
อร่อยด้วยอิ่มด้วย
สำคัญคือกินฟรี สบายใจ อืม อืม นี่ขนาด ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะ จิ้มน้ำจิ้มจะเลิศรสขนาดไหน
ที่สำคัญน้ำจิ้มร้านเขารสเด็ดมากค่ะ
อืม อืม ตัดเลี่ยนได้อย่างดีน้ำจิ้ม
เป็นยังไงบ้างคะยำใบชะคราม
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อร่อย
<laughs>
อืม หอยมาก
เดี๋ยวลองหอยมั่งค่ะ อืม
หอยตัวใหญ่มาก หอยแมงภู่ น้ำจิ้มรสเด็ด
อืมเต็มปากเต็มคำเลยค่ะหอย หอยตัวใหญ่มาก
ระหว่างกินแล้วก็เห็น ธรรมชาติมีเรือประมงเข้ามา อืม
เป็นยังไงบ้างคะปลากระพงทอดสมุนไพร
อืม ใช้ได้ ก็จิ้มเลย ต้องเล่นมือ อืม
อร่อย
อืม อร่อย
เนื้อเด้งๆเลยค่ะ
แล้วฟัง
<laughs> เสียงคลื่น
เสียงคลื่นคลื่นดำ
อืม
คลื่นดำทะเลแดง คลื่นดำมีประโยชน์นะครับคลื่นดำ คลื่นขาวนู่นไปบางแสน
อืม เป็นไงบ้างคะ
อืม
เผ็ดไหมคะ
อร่อย อร่อย
<laughs>
อืม อืม กินหมดแล้ว
ครบแล้วค่ะครบ
เอาหอยไม่ตัว ต้องดึงอันนี้ออก อืม ร้านนี้กี่ปีแล้วครับ
เปิดมาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีค่ะ
เนาะได้รับการตอบรับอย่างดีเนาะ
ใช่ค่ะ ได้รับการตอบรับอย่างดีมาเรื่อยๆเลย
อืม ถ้าเกิดนี้กรณีเขามานะครับแล้วก็เขาก็ดูว่า เฮ้เขาไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกัน
ถ้ามาที่เนี่ยค่ะแล้วไม่รู้จะทานอะไรไม่ต้องห่วงเลยก็คือเราจะมีพนักงานทุกๆคนนะคะก็คือจะมีคอยแนะนำเมนูแนะนำแต่ละเมนูให้ลูกค้าทุกๆคนทราบก็คือสามารถแบบพูดคุยสอบถามกับพนักงานได้เลยโดยหลักๆอะค่ะเมนูที่อยากจะแนะนำถ้ามาถึงที่นี่แล้วอะค่ะไม่ควรพลาดเลยก็จะมีเป็นปูม้านึ่ง
อันดับแรก อืม
หรือว่าบางช่วงก็จะมีปูไข่นึ่งค่ะบางช่วงเราจะได้เป็นประเภทปูทองหลางมาจะเป็นปูที่เขาขุดได้จากตามธรรมชาติเลยอันนี้จะไม่ใช่ปูเลี้ยงเลยค่ะจะเนื้อค่อนข้างแน่นเนื้อหวานหาทานยากค่ะแล้วก็จะมีเป็นปลากระพงทอดราดสมุนไพรค่ะ จะเป็นตัวสมุนไพรเราจะใช้เป็นขิงกับกระชายเราจะไปคั่วกับน้ำซอสที่เป็นสูตรของทางร้านเราค่ะ ก็คือจะกินกับตัวปลาก็จะเข้ากันได้ดีค่ะแล้วก็จะมีเป็นอย่างหอยแครงก็เป็นหอยแครงสดอย่างที่บอกไปว่าเราเลี้ยงเองอะไรเงี้ยค่ะไม่มีสารอันตรายแน่นอนแล้วก็ยำใบชะครามก็คือพลาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้คือเป็นผักท้องถิ่นของจังหวัดเราเลยค่ะแล้วก็มีกุ้งผัดพริกขี้หนูสวน
อืม นี่กุ้งอะไร
เป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะกุ้งทะเลใช่
รู้หลายตังค์นะกุ้งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ละช่วงเงี้ยค่ะขนาดของกุ้งก็อาจจะไม่เท่ากันจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นกุ้งทะเลเลยเป็นกุ้งธรรมชาติ
อืม
ของร้านเรานี่สดทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่สดทุกอย่างเลย ก็คือเราจะแบบเน้นเรื่องเอ่อคุณภาพของวัตถุดิบอะค่ะเป็นหลัก
อืม
เพื่อที่ลูกค้าแบบมาไกลๆทั้งที่อะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่ไม่ผิดหวัง แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนมาถึงที่นี่แล้วอย่าลืมที่จะไปนั่งเรือหางยาวเพื่อที่จะไปชมวิวกลางทะเลชมศาลากลางทะเลที่เป็น unseen อีกที่หนึ่งของสมุทรสาครเราด้วยค่ะ ก็จะได้เห็นธรรมชาติสวยๆแล้วก็วิถีชีวิตพื้นบ้านของที่นี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวกินไปกินมาปากเปื้อนนี่ มีพนักงานมาเช็ดปากให้ไหมครับ หรือเช็ดเอง
เชิญที่ไหนได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีนะอันนั้นเป็นราคาพิเศษ
จะมีทิชชู่ให้ค่ะ
เออเราเล่น อืมเนาะ ก็ได้ทั้ง ธรรมชาตินะครับลมทะเลนี่ท่านเหมือนกันนะฮะท่านไปที่ไหนมาที่นี่ก็ลมทะเลเหมือนกัน แต่สีทะเลอาจจะคล้ำนั่นเป็นสีของธรรมชาติจะเป็นแหล่งผลิตอาหารให้เรานะครับมากินกันแล้วกัน ได้ ความรู้สึกนะครับ อืม เนาะ
ใช่ค่ะอร่อยไหมคะวันนี้
ดูอร่อยครับอร่อยมาก
<laughs>
ต้อง ต้องขอชมว่า คนทำอาหารเนี่ย และให้คนบริโภคไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามแต่ถือว่าเราได้บุญ เราสร้างความสุข ให้เขาได้เสพความสุข นะเราได้บุญ ถ้าเขามาแล้วไม่มีอะไรกินเนี่ยเขาก็จะด่าเรา เรา <laughs> เราก็ได้บาปไปเขามาอาหารอร่อยนะอะไรนี่ไงเขาก็จะมาอีกมาอีก หรือเขามีความสุขไง
ใช
เรากำลังสร้างความสุข
่
ให้คน นะครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เนาะ ไม่ใช่แค่คนที่สมุทรสาคร คนในกรุงเทพคนทางเหนือก็มานะผมเชื่อว่านะ
ใช่มีบ้างค่ะ
อืม เหนือใต้ออกตกอีสานเนี่ยถ้าเขารู้มาหายงหาญาติมาเที่ยวเขาก็มานะครับ นี่เป็น เรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นณจังหวัด สมุทรสาคร จังหวัดซึ่งเป็นบ้านของสาวนาเกลือนะครับ หนุ่มนาข้าวหนุ่มนาข้าวอยู่ไหนจังหวัดอะไรนะฮะ กาฬสินธุ์
ใช่
ได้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 
แล้วยุพินนะคะ
นะตัวยุพินก็อยู่สมุทรสาครนี่แหละใช่คนนี้ป่ะชื่อยุพินไหม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอาจจะต้องไปตามหาอีกทีหนึ่ง
<laughs>
อร่อยค่ะ นี่พี่มาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ มาจากมาจากในกรุงเทพ น่าจะต้องมีแน่นอนค่ะ
คุณแม่อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
คุณแม่มากี่ครั้งแล้วคะ
มาสองครั้ง
มาสองครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้านนี้รสชาติรสชาติเป็นไงอร่อยถูกปาก
อร่อยถูกปาก
เดี๋ยวต้องมาอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ มาก็มาที่นี่ทุกที
อ๋อค่ะคุณแม่มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
ดีใจ ได้ไปกินอาหาร พี่น้องลูกหลานที่ร้านเจ๋งครัวชายทะเล สมุทรสาคร โอ้โหลาเฮกินแล้วอยากนอนเปลมันอร่อยถูกใจ ขอให้ร้านเจ๋งครัวชายทะเลจง
เจริญเจริญ
จง ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง